สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับการเดินขายข้าวจี่ในตลาดเมืองพลนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ ช่วงนี้เป็นโควิด ไม่ได้เป็นดิ เกิดโรคระบาด Louis Vuitton Louis Vuitton ข้าวจี่ไหมครับผม รับข้าวจี่ไหมครับคุณแม่ครับ ครับผม ไม้ละ5 บาทเลยครับผม
ฮะ
ถุงละ 10 20ครับผม
ไม้ละ 5 บาท ขาพอ
ร้อนๆเลยครับ ถุง อันนี้ถุงละ20ก็มีครับผมถุงละ10 บาทก็มีครับ
ฮะ
อันนั้นถุงละ20
อันใดก่อนอันนี้ถุงละ10 บาท
ครับผม
อันนี้ถุงละ20
ครับ
ได้สี่ไม้
ครับขอบคุณมากๆครับผมคุณแม่ครับ ครับ ข้าวจี่บ่ครับ รับข้าวจี่ไหมครับผมไม้ละ5 บาทเลยครับ ครับผมครับ ข้าวจี่ป่ะครับผมคุณแม่ครับ ถุงละ10 บาท20 บาทเลยครับ
เอา10 บาทนะ
ครับผมด้านนี้นะครับผมครับขอบคุณครับผม ข้าวจี่ไหมครับผม ครับ รับข้าวจี่ไหมครับคุณพี่ครับ ครับ ข้าวจี่ป่ะครับคุณพี่ครับ รับข้าวจี่ไหมครับ ถุงละ10 บาท20 บาทเลยครับ ขอบคุณครับ
เกี้ว่าสิซื้อเลี้ยง
รับข้าวจี่ไหมครับผม
กินแตเหล้าก็โรเบียอะไร
ข้าวจี่ไหมครับผมคุณพี่ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
เอา20
ครับผม20นะครับ ครับ
ห้าอันใหม่
ครับผมเลือกเลยนะครับ
ถุงเท่าไหร่น่ะ
ถุงละ10 20 บาทเลยครับผมครับผมครับผม คุณพี่รับข้าวจี่ไหมครับ ข้าวจี่ไหมครับ ครับขอบคุณครับ รับข้าวจี่ไหมครับผมคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณแม่ครับ
ฮะ
ข้าวจี่ครับผม
จัก10 บาทดู
ครับ ขอบคุณครับผมวางนะครับ
แล้วล่ะถุงไหน
ถุงนี้แหละครับผมวางอยู่ครับผมครับผม ข้าวจี่เปล่าครับคุณแม่ครับ10 บาท20 บาทเลยครับ
จักอัน20อ่ะ
4อันครับผม10 บาทได้2อันครับ
แซ่บบ่ซิมพ่อค้าไม่ดู
<chuckles> ครับขอบคุณครับครับผม
แซ่บไปซื้ออีก
ครับขอบคุณครับ คุณพ่อรับข้าวจี่เปล่าครับ
พ่อกินแล้วนั่น
ครับผมขอบคุณครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณแม่ครับ
พอจ้า
ครับผมครับผม ข้าวจี่เปล่าครับคุณแม่ครับ
อิ่มแล้วครับขนม
ขอบคุณครับ อืม ข้าวจี่ไหมครับคุณแม่ครับ
เอาเจี้ยที่บ้านบ่ได้ใส่นั่นแหม่
อืมตอน
แม่สั่งแหม่
แม่ลืมแล้วมั้งครับผมเห็นแม่เว้าอยู่ครับผม
เจี้ย
บ่ใส่ไข่แม่นบ่ครับ
บ่ใส่ไก่บ่ใส่น้ำตาลใส่ตะเกียมีบ่
ใส่แต่เกลือ เดี๋ยวเอามาให้ครับผม
เออไม่เด้อ
เอาเท่าใดก่อนครับ
เอา20 บาทสั่งเราไปแล้วแล้วมาเอิ้นใส่อยู่นี่
โอเคครับ ครับข้าวจี่ไหมครับผม ข้าวจี่บ่ครับ10 บาท10 บาท20 บาทเลยครับผม
อีที่ยอดปลอด
แต่ว่าเนี่ยเขาเกี่ยวแต่ว่า ถุงจักบาท
ถุงละ10 บาท20 บาทเลยครับผมอันครับ
20 มา10
อันนี้20ครับผม4ไม้ครับ
เอา
10 บาท2ไม้ครับ
ไปผู้สาวร้านขายไก่ถุงหนึ่งเด้อ
ครับ ครับผม
ขายไก่อยู่เห็นบ่ผมแดงๆผมแดงๆแม่ผู้หญิงนั่งอยู่นั่นแม่
ได้ครับ ผมแดงๆอ๋อนั่งอยู่นั่นติครับผม
เออ
ขอบคุณครับผมโอเคครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณพี่ครับ ครับ คุณพี่ครับผมข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ไหมครับ พี่อันนั้นเขาซื้อมาให้ครับผมเขาซื้อให้10 บาท
เนี่ยก็จ้า
คนที่นั่งขายกุ้งอยู่นั่นครับเขาซื้อให้ครับ
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณพ่อครับ ครับผมขอบคุณครับข้าวจี่เปล่าครับผมคุณพ่อครับครับขอบคุณครับ ครับ ข้าวจี่ไหมครับผม10 บาท20 บาทเลยครับ ขอบคุณครับผม วันนี้รับข้าวจี่ไหมครับ
ลูกชิ้นปลาที่ของเรานั่นแหละเรียนลงซื้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ฉันลืม
อืมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ
ข้าวจี่บ่ครับผมคุณพี่ครับ คุณแม่รับข้าวจี่ไหมครับ
พอจ้า
ครับขอบคุณครับ
เอากินให้เพิ่นเล่นสงสาร
คุณแม่รับข้าวจี่บ่ครับ ครับผมขอบคุณครับ คุณแม่ครับผมข้าวจี่ไหมครับผม
ไม่ได้เอาค่ะ
ครับผมครับผม ข้าวจี่ไหมครับคุณแม่ครับ
พอจ้า
ครับขอบคุณครับ ข้าวจี่บ่ครับผมคุณแม่ครับไม้ละ5 บาทเลยครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ คุณแม่รับข้าวจี่ไหมครับ
10 บาทครับ
ครับผม
แม่บุญกินของฟรีบ่
ครับขอบคุณครับผม
ฝากไว้แม่
ข้าวจี่ไหมครับ
ฝากไอ้จงแม่ ของถืออยู่แม่
ข้าวจี่บ่ครับ
ฝากทานเพิ่นแมว
อือฮึขอบคุณครับ
ฝากทาน
ข้าวจี่บ่ครับผม10 บาท20นะครับขอบคุณครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณพ่อครับครับผม คุณพี่ครับรับข้าวจี่ไหมครับผม ครับขอบคุณครับ ข้าวจี่ไหมครับ10 บาทนะครับครับผมขอบคุณครับ รับข้าวจี่บ่ครับผมคุณแม่ครับ
เขาอยู่รถ
ครับขอบคุณครับ
เขา
ข้าวจี่ไหมครับคุณพ่อครับ
บ่ครับ
ครับผม
กาเฟ่แล้วมันเข้าไปยุ่ง
อืม รับข้าวจี่ไหมครับผม
บ่ครับ
อันนี้ขายจั่งใดนี่ครับผม
แผ่นละ5 บาทครับ
เอา20 บาทนะครับ อืม
เอาจี้เอาบ่เอาจี้บ่เจ้า
ครับผมรับบ่ครับ10 บาทนะครับ
ฮะ มาเอาไปเรียกเอาขนม
ถุงละ10 บาท20 บาทครับผม ไม้ละ5ครับผม
เอาสองอันพอ
ครับนี่นะครับผม
เอากรอบๆ20เด้
20นะครับ ครับผมแยกออกได้ก็ได้ครับผมใส่ถุงไว้ก็ได้ครับ มักไม้ใดเลือกได้เลยครับ
เอากรอบๆ
ครับผมอยู่นี่ก็มีนะครับ ครับ50 บาทครับผมคุณแม่ครับ ครับขอบคุณครับผม ครับ ข้าวจี่ไหมครับคุณแม่ครับ ครับผมขอบคุณครับ คุณพี่รับข้าวจี่ไหมครับผมข้าวจี่รับไหมครับ
ครับ
ครับผมครับผม อืม ข้าวจี่ไหมครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ คุณแม่รับข้าวจี่บ่ครับ
ใส่กะทิบ่
ครับผมไม้ละ5 บาทเลยครับ
ใส่กะทิบ่
บ่ใส่ครับผม
บ่ใส่สิเอา
ครับ
เอาถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งนะครับผม
บ่กินกะทิเด้
ครับ
อันร้อน
จัดไปเลยครับผม10 บาทนะครับ
มันม่วนใส่กะทิแล้วมันกินบ่ได้มันก็ร้อนคอ
ครับผมบ่ได้หมุนครับผม สดๆเลยครับ
หาเสิร์ฟจั่งซี้ก็ได้ขายดีติเนาะ
ครับผมขอบคุณครับผม อืม ข้าวจี่ไหมครับผม ครับขอบคุณครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณพี่ครับ ข้าวจี่นะครับ คุณแม่รับข้าวจี่ไหมครับผม ครับ
10 บาท
10 บาทนะครับ
10 บาท
ครับ ขอบคุณมากๆครับผมคุณแม่ครับ
แม่ขายอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับผม
ตอนนั้นแม่ไปซื้อหมูปิ้ง
ครับใช่ครับผม
สงสัยเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันครับ
หมูปิ้ง
คุณแม่รับข้าวจี่ไหมครับผมครับขอบคุณครับ รับข้าวจี่ไหมครับผมคุณแม่ครับ
เดือนหนึ่งที่จะเขาเปิดเดือนนี้
ข้าวจี่ไหมครับ
เอาสองไม้
10 บาทนะครับผม
ร้านก็บ่กินดอกย้ายก็กินเอง
ครับวางนะครับ ครับขอบคุณครับ
กินแล้วมันเบื่อ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ครับ
ข้าวจี่ไหมครับผม
เอาเห็นกระด้างไปเอานั่นมาก่อนลูกหลาน
อือ ครับผมขอบคุณครับ
เอาน่ะ
ครับ ข้าวจี่ไหมครับผมคุณแม่ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ คุณแม่รับข้าวจี่เปล่าครับขอบคุณครับ คุณยายครับผมสวัสดีครับรับข้าวจี่ไหมครับผมเหลือ2ไม้ครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับผมคุณยายครับครับผม อืม และสิ่งที่เราได้นะครับผมก็จะมี ขนมฝักบัว เจ๊แดน